สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมครับผม ของวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ หกเจ็ด นะครับผม ก็ก่อนไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีโชคมีลาภมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ ขอให้รวยให้รวยให้รวยกันทุกท่านครับผม มาดูผลของวันที่สี่กันเลยนะครับ วันที่สี่นะครับผมเลขนาคราชนะครับ ฮานอยรวมนะครับเฉพาะกิจเลขนาคราชนะครับผม นะครับผลที่ออกมานะครับ เฉพาะกิจนะครับผม เข้ารูด บนเจ็ดนะครับเข้ารูดบนสองนะครับเข้าตัวเจาะเจ็ดสองครับผม ฮานอยกาชาดนะครับผม เลขนาคราชวางรูดไว้เจ็ดแปดนะครับผม เข้าตัว รูดนะครับผมเข้าศูนย์แปดบนนะครับผม พิเศษครับผม วางรูดไว้ห้าหกนะครับผม เข้าตัว รูดหกนะครับผมบน ศูนย์หกเก้านะครับผม และเข้าตัวเจาะนะครับหกเก้านะครับผมเข้าตัวเจาะหกเก้า วันนี้เข้าไปสองเจาะแล้วนะครับผม ปกติครับปกติวางรูดไว้แปดเก้าหนึ่งนะครับผมวิ่งรูดไว้แปดเก้าหนึ่งเข้าไปที่ วิ่งรูดแปดล่างนะครับหกแปดนะครับผม วี พี ครับ วี พี วางรูดไว้วิ่งรูดไว้ศูนย์หนึ่ง หกเจ็ดนะครับผมเข้าไปเจ็ดนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ เข้าบนเจ็ดสี่ ล่างห้าเจ็ดนะครับผม ก็ขอให้ นะครับ เอฟ ซี และผู้ชมเข้ามาชมนะครับผมโชคดีรวยๆครับผมมาดูของวัน คลิปต่อไปของวันพรุ่งนี้ครับปล่อยต่องวดเลยนะครับ เลขนาคราชนะครับเฉพาะกิจนะครับผมแถวหน้านะครับผม นะครับ ตัวเจาะก็มีอยู่เท่านี้นะครับหกคู่นะครับผมก็ไม่ให้เยอะนะครับ ส่วนทั้งสี่ตัวตัวหน้าเนี่ยนะครับผม ก็มีทั้งตัวหลักร้อยนะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับผม ซึ่งจะตัดตัวใดตัวหนึ่งออกไปก็กลัว เอฟ ซี จะเสียโอกาสนะครับในการซื้อแล้วมันจะทำให้เสียโอกาสที่จะถูกนะครับ ก็ยังไงก็ตัวไม่เยอะแล้วนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นช่องทางแนวทางที่ดีนะครับผม ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้มีโชคมีลาภนะครับผมขอจงโชคดี รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ